ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับ พอดีเมื่อวานลงคลิปไปแล้วมันมีหลายเม้นต์มากนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่ผมตอบไป มันอาจไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันก็น่าจะประมาณ 90% อ่ะพอเอาไปเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้แก้ไขปัญหาเล่นกันได้บ้างนะครับ อย่างเมื่อวานผมก็เจอเม้นต์หนึ่งนะเขาบอกว่ามันเป็นปืน ที่ผมบอกว่ารูลมขึ้นมันสี่รูนะครับเขาบอกว่ามันเป็นปืน ของนอกนะไทยก๊อปมาอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมเนาะเพราะว่าผมไม่เคยได้จับ พวกปืนนอกเนาะราคามันสูงนะ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่มาเม้นบอกด้วยนะครับมาเม้นบอกแบ่งปันประสบการณ์กันเนาะ วันนี้ก็มาทำคลิป ริมคลองเหมือนเดิมแสงสีเสียงอาจไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับก็ยังไม่มีกล้องที่ว่าดีๆถ่ายกับเขาเนาะ ถ้ามันภาพไม่ชัดอะไรก็ต้องขออภัยบ้างนะครับขออภัยไว้ด้วยเนาะ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็จะมาตอบของคลิปแรกของเมื่อวานก่อนเนาะเมื่อวานลงไว้2คลิปเนาะคลิป2อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็เอาคลิปแรกก่อนเนาะ เนาะบ่อยอีกแล้วติดเป็นนิสัยเนาะแล้วผม อันนี้นายจำปานะครับเขาบอกว่าพี่ยิงระยะ20เมตรลูกตกเกิดจากปัญหาอะไร ก็มีเพื่อนๆเข้าไปช่วยตอบแล้วนะครับอันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเนาะที่ว่าไม่ต้องรอผมนะพอดีเพื่อนเจอปัญหาแล้วสมาชิกมีความรู้สามารถตอบได้ก็ร่วมกันตอบนะครับ ก็จะได้ช่วยกันแก้ปัญหาเนาะชอบในสิ่งเดียวกันเนาะโอเค อันนี้ระยะ20เมตรลูกตกเกิดจากปัญหาอะไรถ้าถามผมนะครับผมมองว่า ข้อมูลมันไม่พอนะต้องบอกด้วยว่าเป็นวาล์วสร้างวาล์วดับเพลิงนะครับถ้า20เมตรตกเนี่ยถ้าให้ผมเดาผมว่ามันเป็นวาล์วดับเพลิงแล้วยังไม่โมนะครับต้องโมวาล์วก่อนนะครับ หรือไม่ก็สปริงค้อนอ่อนตีวาล์วแตกไม่เต็มที่นะครับ เพราะถ้าเป็นพวกวาล์วสร้างวาล์วเยื้องระยะ20เมตรมันไม่น่ามีปัญหาเนาะเพราะว่าแกน super lean มันเล็กถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นวาล์วดับเพลิงก็ให้ลองเพิ่มสปริงค้อนดูก่อน ก็ดูลมที่เราเล่นด้วยนะครับถ้าเกิน 1,500 ก็ต้องโมวาล์วด้วยนะครับก็ลองดูนะครับ อันนี้คุณขวัญชัยนะครับเขาบอกว่าเกลียว5/8เท่ากับ M16 คูณ 1.5 อันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเกลียวเลย เมื่อก่อนนี้ก็เคยมีความรู้เหมือนกัน ก็สมัยเด็กเนาะเคยไปฝึกงานอยู่โรงกลึงก็พอรู้ เกี่ยวกับเกลียวเกี่ยวกับ แต่ว่าพอออกมาแล้วก็ทิ้งคืนวิชาให้ครูไปแล้วก็เลยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเกลียวเท่าไหร่นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ร่วมแสดงความคิดเห็นกัน คุณวิเชียรนะครับลำทองเหลืองระยะเกลียวของแต่ละค่ายครบรอบเกลียวไม่เท่ากันมีผลต่อความแม่นยำของลูกไหมครับ อันนี้มันก็แล้วแต่บางค่ายนะครับแต่ว่าความแม่นนะผมว่ามันไม่มีผลเนาะ ก็มีคนช่วยตอบนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ความลึกคมของสันเกลียวสันเกลียวสวยไม่สะดุดรีดลูกดีเห็นรอยเกลียวชัดเจนการเซตค่าปืนนี่ เกรดลูกปืนแม่นยำแน่นอนใช่นะครับเพราะว่าแต่ละค่ายมันทำมาไม่เหมือนกันเหมือนลำทองเหลืองก็ลำเหล็กนะครับร่องเกลียวสันเกลียวมันก็ไม่เหมือนกันนะครับการครบรอบเกลียวผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะเท่ากันไหมแต่ว่า มันมีสูตรมีตำรานะครับในการทำร่องเกลียวเนาะผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะ บางค่ายเขาก็อาจจะไปพลิกแพลงของเขาก็อาจจะมีนะครับแต่จริงๆอ่ะมันมีตำรานะครับที่เขาทำร่องเกลียวกันเนาะ ก็โอเคนะครับพอดีมีคอมเมนต์มาแล้วก็เพื่อนมาช่วยตอบด้วยเนาะผมก็เดี๋ยวข้ามไปคอมเมนต์อื่นเลยแล้วกัน ลูกเบอร์3ทำกลุ่มดีไหมนะครับถามว่าดีไหมเท่าที่เจอถ้าระยะไม่ไกลมากมันก็ดีนะครับแต่ไกลๆมากผมก็ยังไม่เคยเห็นเนาะยังไม่เคยเห็นเบอร์3รีวิว80เมตร100เมตรเหมือนเบอร์2นะครับหรือว่า50เมตรขึ้นไปก็ยังไม่เคยเจอนะ ถามว่ากลุ่มดีไหมมันก็อยู่ที่เราเซตนะแต่ถ้า 30-40 เมตรผมก็เท่าที่เห็นก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ลูกมันตกเร็วมากถ้ายิงไกลๆผมก็ว่า มันน่าจะเผื่อดอท เยอะหรือไม่ก็ต้องเล่นแรงดันที่เยอะนะครับส่วนมากเท่าที่เจอเขาก็เล่น แรงดันกันที่ 2,000 ขึ้นนะครับ ก็ ทำกลุ่มดีไหมมันอยู่ที่ระยะนะครับอยู่ที่ระยะ อันนี้คุณ KK นะครับตองเคเนาะเขาบอกสวัสดีครับผมดูช่องพี่ตอนผมหัดทำสูบมือ8มิลก็นานแล้วทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่พอได้ค่าขนม ขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณที่ให้คำแนะนำที่ดีทุกคลิป FC ครับก็ขอบคุณเช่นกันนะครับที่ยังติดตามกันตลอดเนาะผมก็เคยทำ สูบมือเป็นถังพัก PVC นะ ตอนนั้นก็ยังรีวิวไม่เก่งก็เลยไม่ได้เอาขั้นตอนการทำมาแนะนำให้นะครับถ้าถามว่าเอาไว้ยิงนกยิงหนูระยะ 10-20 เมตรท่อ PVC ก็เอามาทำได้เนาะ ผมใช้ท่อนิ้ว2หรือ1นิ้วผมไม่แน่ใจใช้ตัวอุดหัวอุดหางทากาวแล้วก็ใช้จุ๊บมอเตอร์ไซค์แล้วก็ใช้สูบจักรยานอัด ถามว่ายิงได้ไหมมันก็ยิงได้นะแต่ถ้าเอาไปเทียบกับไอ้พวกถังที่เขามาตรฐานมันสู้ไม่ได้แต่ถ้าระยะ10เมตร20เมตรยิงหนูมันก็พอได้อยู่เนาะ มันทำไม่ยากนะครับตอนนั้นที่ทำเนาะก็รีวิวไม่เก่งก็เลยไม่ได้มีขั้นตอนการทำก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนี่ก็แสดงว่าติดตามกันมานานมากนะก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ คุณเสกพี่ครับหลอด38ยาว50เซนเติมลม 1,500 เล็กตัดที่ 1,000 ยิงได้กี่นัดครับ38ยาว50เล็ก 1,000 ถ้าเราลองแกนวาล์วดีๆก็น่าจะเกิน40นะครับเกิน40นัดนะครับอยู่ที่เซตแกนวาล์วด้วยบางทีเรา ตีเยอะมันก็ออกเยอะนะครับถ้ามันเป็นยิงตรง ถ้าเป็นเล็กตัดที่ 1,000 มันก็อยู่ที่ระยะยุบแกนวาล์วอีกนะครับมันก็มีผลน่ะ ถ้าให้มันเหมาะสมที่สุดผมก็ ควรจะได้สัก40ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องไปลองไล่ดูนะครับอันนี้ก็คร่าวๆเนาะ ล่าเพื่อยังชีพอันนี้ชื่อเขาเนาะเขาบอกว่าถังสแตนเลสเล่นลมไม่เกิน 1,000 ปลอดภัยไหมครับ ถังสแตนเลสเล่นลม 1,000 ปลอดภัยไหมมันก็ขึ้นอยู่กับความหนาด้วยนะครับผมเจอของบางค่ายที่เขาทำมา มันบางแค่ 1.5 เติมลมไป500มันตูดมันก็เริ่มบวมแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องดูความหนามันด้วยเนาะอย่างที่ผมเล่นแรกๆเลยตัวที่ผมทำบูพับเนาะผมเคยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ มันเป็นแป๊บน้ำ เลยแหละแป๊บน้ำโรงงานโตนิ้ว2นะครับผมกึ่งเกลียวคอถังวาล์วดับเพลิงผมก็เล่นอยู่ที่ 1,500 มันก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับมัน ตัวนั้นรู้สึกจะหนา3มิลนะครับ แล้วก็เชื่อมตูดก็หนานะครับผมก็ใช้แผ่นหนาเชื่อมนะครับ ก็สรุปนะครับถังสแตนเลสเล่นลม 1,000 ปลอดภัยไหมครับอันนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่ที่ความหนาด้วยนะถ้าหนาต่ำกว่า3มิลก็ ลดลงมาหน่อยก็ดีนะครับแต่ถ้าหนา3มิลก็เล่นได้ถึง 1,500 นะครับ อันนี้คุณไปนำอ้ายบอก็เขาบอกว่าเสียงหวอรถอะไรครับดังบ่อยจังก็เมื่อวานนี้ที่ไปรีวิวมันก็ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาล กับสถานีตำรวจเนาะมันก็อาจจะมีรถหวอวิ่งผ่านไปผ่านมาก็ปกตินะสำหรับผมเพราะว่ามันอยู่ใกล้เนาะ อันนี้คุณสกายนะครับเขาบอกไปแป๊บเดียวได้3แต้มเหมือนกันนี่วันนี้ผมก็ได้แล้ว2แต้มเจ้าตัวนี้วันนี้เอาตัวเก่ามาออกเนาะ ก็ได้2แต้มเท่านั้นแหละแล้วก็เงียบเลย คุณบุรพาบุญเพ็งนะครับเกตอยู่กลางสีแดงเติมไปอีกขีดจะถึงพันมันถึง800หรือเปล่า เกตอยู่กลางสีแดงเติมไปอีกขีด จะถึงพันมันถึง800หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเกรดเท่าไหร่นะก็ต้องดูด้วยว่ามันขีดหนึ่ง 200หรือว่าขีดหนึ่ง 1,000 นะครับอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเกรดมันเป็นค่าอะไรเนาะก็ตอบไม่ได้นะครับตัวนี้เนาะ อีกขีดหนึ่งมันพันถึง800หรือเปล่าอันนี้ก็ขอข้ามนะครับก็ตอบไม่ได้เนาะคิดภาพตามไม่ทันว่ามันเป็นเกรด 1,500เกรด 3,000 หรือว่าเกรด 5,000 นะครับอันนี้ก็ขอข้ามนะครับตอบไม่ได้นะครับขอรายละเอียดเพิ่มนะครับ คุณสักกลินนะครับเขาบอกว่ามีระบบยิงตรงอยู่แล้วจะซื้อเล็กมาต่อติดได้ไหม ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเป็นวาล์วแบบไหนนะครับแต่ทุกวันนี้มันก็ต่อได้นะ อย่างวาล์วดับเพลิงเขาก็ต่อเล็กกันเยอะแล้วนะครับ วาล์วตรงก็มีต่อเล็กนะครับวาล์วเยื้องก็มีต่อเล็กถามว่าต่อได้ไหมต่อได้นะครับซื้อมาต่อได้ ก็ต้องดูด้วยว่ามันต้องมีข้อต่อด้วยไหม ถ้าเป็นวาล์วเยื้องรุ่นใหม่ๆมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ข้อต่อนะครับเอาตัวที่ต่อตรงออกแล้วก็เอาเล็ก ใส่เข้าไปได้เลยมันเป็นเกลียวเดียวกัน มันจีอะไรไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ถ้าเป็นวาล์วตรงรุ่นหลังๆก็มีนะครับที่เขาทำมาต่อเล็กแต่ถ้าเป็นวาล์วดับเพลิงก็ต้องใช้ข้อต่อนะครับใช้ข้อต่อ เข้าเล็กนะครับก็ต้องดูด้วยว่าเป็นวาล์วแบบไหนถามว่าต่อได้ไหมต่อได้นะครับ ติ่งวัดโหดอยู่แถวไหนผมจะไปตกด้วยก็เมื่อวานนี้ก็ไปตีอยู่ที่นี่เลยนะครับซอยไปรษณีย์ หน้าอำเภอไทรน้อยเนาะก็ไม่มีแต้มนะเมื่อวานนี้ ก็ผมก็วนเวียนอยู่แถวอำเภอไทรน้อยนี่แหละครับก็ไม่ได้ออกต่างจังหวัดเลย วันนั้นไปสระบุรีแล้วน้ำมันแห้งหมดแล้วเราก็ไม่รู้พื้นที่ด้วยก็ไปขับรถเล่นอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงก็ไม่ได้สักตัวนะครับ หรือว่า คุณติง วัดโหดมีที่ไหนที่จะแนะนำผมก็ลองคอมเมนต์มาให้หน่อยเนาะเผื่อผมว่างๆผมจะได้วิ่งไปดูเนาะแถวนี้ก็น่าจะหมดตัวแล้วล่ะคนตีเยอะกว่าปลานะตอนนี้ สออุเทนเขาบอกว่าเล็กปรับนอกดีกว่าครับต่อให้มือใหม่ก็ตามอันนี้ก็ ถามว่าปรับนอกดีกว่าไหมมันก็ดีกว่าแหละมันใช้งานสะดวกกว่านะครับแต่ถ้าเราปรับเข้าปรับบ่อยไป ออกบ่อยๆมันก็โอลิงเสียเขาก็เลยมองว่ามันจุกจิกถ้าเป็นปากในมันตั้งแล้วตั้งเลยมันไม่เสียมันก็เลยไม่จุกจิกนะครับถามว่าดีไหมมันก็ดีทั้งสองอย่างนะครับสำหรับผมนะ แต่ถ้าปรับนอกมันก็สะดวกดีนะครับเวลาเราจะปรับจะลด มันง่ายดี เสาเทนเขาบอกว่าผมเล่นสตีเว่นแล้วสูบมือแล้วผมว่าสูบมือได้ตัวเยอะกว่าครับไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงเคยทั้งสอง แบบแล้วค่อยมาคุยกันนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็ขอบคุณนะ ประสบการณ์ผมยังไม่เคยจับเลยสตีเว่นผมจับแต่ สูบมือแล้วก็ข้ามมา PCP เลย พอข้ามมา PCP ก็ติดอยู่กับ PCP เลยนะครับมันยังไงมันเหมือนรถอ่ะมันปรับแต่งได้ตลอดเวลามันสามารถจูนอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับมันก็เลยสนุกกว่ามันกว่านะครับ PCP เนาะ ก็อันนี้น่าจะเป็น เม้นสุดท้ายเนาะของอันนี้นะเขาบอกว่าใช้ลูกตอกแม่นดีแต่เวลาใช้ลูกกิโลโดนบ้างไม่โดนบ้างไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันเป็นที่ลูกนะครับลูกตอก ลูกตอกทุกวันนี้เขาทำมาใกล้เคียงกับลูกมาตรฐานมากนะครับมันแทบจะแยกกันไม่ออกเลยล่ะ แต่ลูกกิโลอ่ะมัน น้ำหนักมันไม่ตายตัวนะครับบางทีก็ตูดตันบ้างบางทีก็ตูดลึกบ้างมันก็เพี้ยนนะครับมันก็ส่งผลให้เพี้ยนเนาะอันนี้ปกตินะผมว่า ลูกกิโลก็ส่วนมากก็ไว้ล่าตามใกล้ๆนะครับยอดไม้หรือตอนกลางคืนนะครับมันถูกดีมันประหยัดดีนะครับแต่ถามว่า มันเอาไปสู้ลูกตอกได้ไหมมันก็สู้ไม่ได้นะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีคอมเมนต์เพียงเท่านี้แหละ ก็ถ้าใครติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมเนาะ ก็ดีกว่าที่ไม่มีใครให้ปรึกษาเนาะอันไหนที่ผมรู้ผมก็จะพยายามมาตอบให้นะครับอันไหนที่ผมไม่รู้หรือว่าผมคิดตามไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยเนาะยกตัวอย่างเหมือนเกรดเมื่อกี้นะ ก็ต้องขออภัยเนาะคิดตามไม่ทันว่ามันเป็นเกรด 1,000 มันเกรด 1,500 หรือมันเกรด 3,000 ก็เลย อันไหนตอบไม่ได้ที่ผมผ่านก็ต้องขออภัยด้วยครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวทำคลิปต่ออีกเม้นต์นึงเนาะก็ มีหลายคำถามอยู่เหมือนกันใต้คลิปถ้ามาทำคลิปเดียวกัน มันก็จะยาวคนดูก็จะเบื่อนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันให้ กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับไปละครับ